สนับสนุนโดย
เค เอส แอล บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน เราคือนวัตกรรมพลังงานธรรมชาติเพื่อความต้องการ
ทานา เวระมณีสิกขาปทายามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเว
สังฆังสรณังคัจฉามิวตาสาภะ มานุภา
ตาคตาสัพเพพุทธาปราปตาปเจกานัจยังพรังอรหันตานัจจเตเชนะลักขังวันทามิสัพพโส
อินครับปูพญานาคปูไล่ขมากระเซินเช็คอินได้
พอเริ่มประกอบพิธีแล้วเดี๋ยวจะเริ่มขึ้นดีครับพอพอเริ่มรำ
มีคนเก็บเงินได้ มีแบงค์พัน ผู้ว่าให้การสัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเสร็จปุ๊บก็จะเป็นการถ่ายภาพที่จุดเช็คอินครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวะ
ให้ปวงข้าไทยเลยนี้ อยู่ดีมีสุขล้น คำมาปองขนกันทาเรา ลาเลยเคยทำกันมา หมู่เฮาชาวไทยเลยนี้สุขสุขี พาดังนี้จินดาโด ดังดวงดาราดา
สี่เสียง Light and Sound เล่าขานตำนานจังหวัดเลย จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย และชมรมครูนาฏศิลป์จังหวัดเลย
สิบสี่ อำเภอ เกิดการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัด พร้อมทั้งกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งจังหวัดเลยเป็นเมืองท่องเที่ยวยอดนิยม มีทุนทางวัฒนธรรม ประเพณี และวิถีชีวิตที่เป็น
ให้ เมืองยังมี กรุงศรี ศาสดา อยุธยา เมืองใหญ่
เป็นหลักฐานสำคัญทางโบราณคดีที่บอกเล่าเรื่องราวของมนุษย์ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ ภาพเขียนสีเหล่านี้ประกอบลวดลายพันธุ์พฤกษาบ่งบอกถึงการเข้ามา